สวัสดีครับพี่น้องครับ เย็นวันนี้เราก็ต้มข้าวโพดสุกแล้วครับพี่น้องนี่ฮะด้วยเตาน้ำมันนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีนะครับ นี่แบตเตอรี่ก็ยังเหลือครับเร่งให้ดูนะครับ แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ลูกนึงแล้วก็ตัวปรับกระแสไฟจากแบตเตอรี่ เพื่อมาจ่ายใส่ไฟกับ พัดลมห้อยโข่งเรานะครับ นี่นะฮะ กรณีที่เราอยู่สวนอยู่ที่มันไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับ แต่ถ้าอยู่บ้านเราก็ใช้ ไฟบ้านโดยแปลง ไฟฟ้าให้เป็นแบตเตอรี่โดยใช้แบบอะแดปเตอร์แบบครั้งๆก่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามีตัวเร่งกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ ดูนะครับ นะฮะ นะฮะ นี่ครับตัวเร่งนะครับ สามารถหาซื้อใน กันได้ครับพี่น้องนี่ฮะ ดูเปลวไฟครับ ร้อนแรงน่าดูครับพี่น้อง ทันใจด้วยครับ ประหยัดนี่ฮะน้ำมันเก่าแล้วครับเนี่ยน้ำมันพืชเก่าแล้วเนี่ยครับ นี่ก็ได้ฟรีมาจากร้านค้าครับ จากท่านรู้จักกัน ให้มาใช้ฟรีนะครับ ให้มาฟรีๆจากร้านอาหารนะครับ ก็ขอขอบคุณนะโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ นะพี่น้องประหยัดครับยุคนี้ อะไรมันแพงเราก็ดัดใช้เองนะครับพี่น้องนะ หรือจะเป็นเตาถ่านนี่ฮะนี่เตาถ่านของเราก็อยู่นะครับนี่ เตาน้ำมันของเราครับ แล้วแต่ท่านชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ สามารถโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0861489418 ครับผมจะเบาพัดลมนะครับพี่น้องเบาแล้วนะครับ นี่ นะครับ ปิดแล้วครับนี่ฮะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้น้ำมันไหม้ให้จนหมดครับ นะ ก็ใส่ไปนิดนึงครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณเกือบเกือบ ข้อนิ้วเนี่ยประมาณนี้นะครับจากข้อนิ้วมือนิ้วมือนี่นะครับพี่น้อง นะฮะต้มไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ปล่อยมันไปเรื่อยๆของมันครับ ครับ สวัสดีครับ